เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เช้าวันจันทร์เริ่มต้นในส่วนของ Weekly Strategy กันก่อนนะคะ เรามองแนวโน้มระหว่างวันที่ สิบสี่ จนถึง สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เราก็มองว่า Set Index เนี่ยยังคงเทรดอยู่ในกรอบของการปรับฐานอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยจะค่อนข้าง มีแรงเหวี่ยงเยอะนะคะ ในระหว่างวัน ถอยกลับลงไปหลุดระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดลงไป test ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ กว่านะคะ แล้วก็ท้ายตลาดปิดกลับมาบวกไป ได้สำเร็จนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง อีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นจะเห็นว่ามีความผันผวนระหว่างวันค่อนข้างมากนะคะ เรามองว่าปัจจัยต่างๆที่แวดล้อมตลาดอาจจะไม่ได้มีความชัดเจนมากนะคะ ในแง่ของ ปัจจัยที่เรามองในเชิงว่าตลาดยังคงอยู่ในกรอบของการปรับฐานเนื่องจากเรามองว่าปัจจัยในเชิงบวกเนี่ยรับไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ในขณะที่ปัจจัย แวดล้อมที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างยังมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะ ยังน่าจะเป็นตัวหลักในการสร้างความผันผวนให้กับตลาดหรือว่าเป็น negative ได้ในระยะต่อไปนะคะ ถ้ามองไกลๆออกไปหน่อยในช่วงระดับเดือนเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ ทางสหรัฐนะคะ การเจรจาตัดลดงบประมาณการปรับเพดานหนี้ซึ่งก็คงต้องติดตามรอเป็นระดับเดือนขึ้นไปนะคะ แต่ถ้า เป็นในระดับ week เนี่ยก็คงจะมาจากเรื่องของการประกาศตัวผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดนะคะ ทั้งในตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ของหุ้นไทยก็เริ่มต้นในส่วนของกลุ่มสถาบันการเงินกลุ่มธนาคารก่อนนะคะ ของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างคล้ายคล้ายคลึงกันนะคะ ก็กลุ่มสถาบันการเงินหลักเนี่ยเริ่มมีการประกาศมากขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ จะมี Morgan Stanley นะคะเอ่อ Goldman Sachs นะคะ Bank of America Citigroup นะคะ แล้วนอกจากนี้ยังมีบริษัทหลักในหลายตัวในสหรัฐนะคะ ที่จะเตรียมประกาศผลประกอบการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว eBay นะคะ General Electric นะคะ หรือว่าตัว Cent- เอ่อ Intel เองนะคะ ก็น่าติดตามสำหรับ ตัวคาดการณ์เรื่องของผลประกอบการที่ที่จะออกมานะคะ ว่าจะสร้างความผิดหวังหรือว่าสมหวังให้กับนักลงทุนในตลาดนะคะ ส่วนตัว Fund Flow ของนักลงทุนต่างชาติที่เดินหน้าเข้ามาลงทุนในตลาดภูมิภาครวมไปถึงตลาดหุ้นไทย ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมาในตลาดหุ้นไทยในช่วงท้ายๆสัปดาห์นะคะ ก็ ยังมองว่าเป็น factor ที่น่าจับตานะคะสำหรับ flow ที่ที่ยังไม่ได้มีความชัดเจนมากว่าว่าจะมีการสะสมหุ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ จะสังเกตว่ามีความพร้อมที่จะขายทำกำไรออกไปได้ค่อนข้างรุนแรงอย่างเช่นที่เกิดขึ้นเมื่อท้ายสัปดาห์ก่อนนะคะ ในช่วงที่ Citigroup ออกมาปรับลดระดับความน่าลงทุนของประเทศไทยสู่ระดับ neutral นะคะ จากเดิมที่เป็น overweight นะคะ แรงขายก็ออกมามากทีเดียวนะคะ ทางด้านเอเชียเราเองบ้างนะคะ ก็คิดว่าคงต้องจับตาตัวความคืบหน้าของเศรษฐกิจจีนเป็นหลักนะคะ อย่างในข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญต่างๆที่จะทยอยประกาศนะคะที่สำคัญในสัปดาห์นี้ก็คงจะเกิดขึ้นในวันศุกร์นะคะ คือตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สี่นะคะ ประกาศวันที่ สิบแปด มกราคมนะคะ เหล่านี้เนี่ยทำให้เรามองว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้มีปัจจัยในเชิงบวกที่ดูเด่นชัดมากในทางกลับกันปัจจัยที่แวดล้อมล้วนแล้วแต่มีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูง มีโอกาสที่จะถูกขายทำกำไรออกมาในระหว่างทางค่อนข้างเยอะนะคะเอ่อเลยมองกรอบเป็นเป็นกรอบทางลงไว้ก่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ดูรุนแรงมากนะคะ เราก็มองแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เอ่อก็ควรที่จะต้องรับให้อยู่นะคะ ถ้ารับไม่อยู่เนี่ยในระดับตรงนี้เนี่ยก็อาจจะร่วงหล่นลงไปค่อนข้างยาวนะคะ ซึ่งถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เนี่ยเอ่อรอบนี้เรามองว่าอาจจะไปจบที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บวกลบนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเอ่อกรอบในระยะสั้นเนี่ย ก็มองว่าตลาดน่าจะมีความผันผวนอยู่ในกรอบอย่างระดับวันนะคะ วันนี้เรามองที่ หนึ่งสี่ศูนย์ห้า ถึง หนึ่งสี่หนึ่งแปด นะคะ ก็ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรโดดเด่นมากนะ เข้ามาตอนนี้ก็คงต้องเลือกเป็นการเก็งกำไรแบบหุ้นรายตัวไปก่อนนะคะ ซึ่งหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของเราเนี่ยวันนี้เราให้ทยอย take profit ตัว C-Fresh ออกไปนะคะ กำไรประมาณเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในช่วงที่เราถือมานะคะ ก็ให้ทยอย take profit ออกไปก่อน ถ้าขึ้นต่อไปก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการทยอยขายนะคะ ในส่วนของหุ้นที่ถือต่อนะคะ ก็คือตัว ที แคป นะคะ ดี แท็ก สามารถแล้วก็ตัว ที เค เอส นะคะ แล้วก็ปรับเข้ามาอีกสองตัวนะคะ ตัวแรกก็คือตัว เอ็ม คอท นะคะ ที่เราปรับเข้ามาเนี่ยเรามองว่าในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยจะกำลังจะมีการประกาศตัวเลขโฆษณาของเดือนธันวาคมนะคะ เราคาดว่าจะเห็นตัวเลขที่น่าประทับใจฟื้นตัวได้ดีต่อเนื่องนะคะ ตัวนี้มีลุ้น rebound กลับไปแถว สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปดบาทห้าสิบ นะคะ ตัดขาดทุนที่ สี่สิบสี่บาทยี่สิบห้า นะคะ ตัวที่สองคือตัว Apico High-Tech นะคะ ก็รอลุ้นเรื่องตัวเลขขายรถยนต์เดือนธันวาที่จะประกาศในรอบสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันนะคะ เรามองจะเห็นการฟื้นตัวของตัวเลขอย่างดีต่อเนื่องนะคะ ราคาของตัว Apico High-Tech ในช่วงที่ผ่านมาต้องถือว่า laggard ตัวตลาดในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะคะ ออโต้ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยเพิ่งจะดีดกลับเป็นวันแรกสำหรับตัว Apico High-Tech นะคะ เราก็มองว่าน่าลุ้นจะไปต่อแถวแถว ยี่สิบสองบาทห้าสิบ นะคะ แล้วก็ให้ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบบาทหกสิบ ค่ะปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ